สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาสมาชิก นะครับ มา พิจารณา นะครับมาพิจารณามาพามาดูพามาพิจารณา สูตรใบแกะกล่องเป็นสูตรปี 2569 เป็นสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวแกะกล่องระยะสั้น เดินมา5งวดนะเป็นสูตรอันนี้ผมตั้งชื่อให้เป็นสูตร B B นะเป็นสูตร B B นะครับ <coughs> สูตรใหม่แกะกล่องใครชอบพิจารณาลงงวดนี้เป็นงวดแรกแล้วก็ มาต่อกันด้วย สูตรที่2สูตรใหม่แกะกล่องเหมือนกันเป็นสูตร PP ใหม่ปี 2569 เป็นหลักหน่วยล่างเหมือนกันนี่ผมเทียบชนให้แบบนี้ นะครับเดี๋ยว2สูตรมันชนกันแค่5งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้น โปรแกรมรันใหม่ โปรแกรมรันสูตรหวยอ่ะ ที่ใช้ในโน้ตบุ๊กอ่ะ ผมลบ โปรแกรมรัน เก่า ปี 2568 ทิ้งหมดนะครับเพราะโปรแกรมรันเก่ามันค่อนข้างจะล้าสมัย นะคำนวณหวยไม่ค่อยตรงคำนวณหวยไม่ค่อยแม่น นะครับทีนี้ผมมาใช้ของ สูตรโปรแกรมรันหวยสูตรปี 2569 นี่ผมซื้อโปรแกรมรันมาใหม่ นะครับ คือเป็นโปรแกรมรันตัวใหม่ผมได้มาจากอาจารย์ นะครับที่กำลังดังที่กำลังแม่นอยู่ตอนนี้นะครับผมซื้อโปรแกรมรันมาใหม่ นะครับฉะนั้นใครที่ชอบ โปรแกรมรันใหม่โปรแกรมหวยนะครับโปรแกรมรันโปรแกรมนี้จะแม่นหรือเปล่าปี 2569เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยล่างเทียบชนกัน2สูตรตัวเดียวระยะสั้น5งวดนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงฝากช่องด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาฝากสมาชิกในเด้อนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางถูกผิดว่ากันไปตามสูตรถ้าสูตรมันหลุดกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันแล้วกันเป็นสูตรโปรแกรมรันใหม่นะครับ เอามาดูหน่วยล่าง สูตร PP ใหม่ปี 2569 กันก่อนตัวเดียวงวดแรกสูตรได้เลข7นะครับสูตรได้เลข7พอดอก87นะสูตรเลข7ดอก8 7อ่ะถูกไปงวดที่1งวดที่2สูตรได้เลข7อีกพอดอก3 7ครับ7นะครับก็มาที่ หลักหน่วยบนไม่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่2 <laughs> นะเอางวดที่3มาสูตรได้เลข2นะพอดอก2 2 2ครับ ก็มาทั้งหลักหน่วยล่างแล้วก็หลัก10ล่างแต่เอาเฉพาะหลัก หน่วยล่าง เอาเฉพาะหลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่3งวดที่4สูตรได้เลข2ตัวเดียวพอดอกค่า2ครับ2ก็มาที่ หลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดที่3นะครับ งวดที่4นะครับสูตรได้เลข6ตัวเดียวงวดที่ผ่านมา ครับงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข6ตัวเดียว ครับ ได้เลขออก16งวดที่ผ่านมา ไอ้ผมบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรมันหลุดหมดนะครับเป็น สูตรโปรแกรมรันเก่านะมันสูตรมันหลุดนะครับ ผมลบสูตรเก่าทิ้งนะครับ อันนี้ เป็นสูตรใหม่นะครับใหม่แกะกล่องนะครับทำลงจริงให้งวดที่จะถึงนี้เป็นงวดแรก ฉะนั้นใครที่ถามว่าอ้าวทำไมมันมาเข้าอีกล่ะก็คือมันเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าผมลบทิ้งไปแล้ว นะครับเข้าใจตกกันตามนี้นะครับถ้าใครชอบก็พิจารณาเอามันเป็นสูตรใหม่นี่ฮะวิธีทำตามนี้เลยแคปสูตรไว้อาจจะบวกกันเยอะหน่อยนะครับสุดท้ายมาบวกเลข5คงที่นะครับ สูตร ได้เลข9ตัวเดียวฮะผมเขียนไว้แล้วนะครับ สูตรงวดนี้ได้เลข9ตัวเดียว ผมว่า9น่าจะมาล่างเพราะว่าสูตรโปรแกรมรันใหม่ นะครับที่ผมอ่านเข้าไปในโปรแกรมนะครับ มันชนกันที่เลข9ล่างนี้เยอะที่สุดเลยไม่รู้มันจะมาไม่มานะแต่มันเป็นสูตรโปรแกรมรันใหม่นะครับผมก็เพิ่งเคยรัน งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเพราะว่าผม นำสูตรโปรแกรมรันมาจากซื้อมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่กำลังดังๆอยู่ใน โชว์อะไรเขาเรียกนะโซเชียลตอนนี้นะครับ สูตรโปรแกรมค่อนข้างจะแม่นนะครับของท่านผมก็เลยซื้อท่านมาดูท่านมาคำนวณดู ลงให้สมาชิกได้ดูกัน นะครับมันจะแม่นตามโปรแกรมหรือเปล่าเขาบอกโปรแกรมนี้ คำนวณ หวยนี่แม่นนะครับก็ ซื้อมาเพื่อสมาชิกนะครับเพราะว่าโปรแกรมรันสูตรเก่า โปรแกรมรันเก่าอ่ะเป็นของอาจารย์อีกท่านหนึ่งแต่โปรแกรมรันเก่ามันจะเป็นโปรแกรมฟรีนะครับผมไม่ได้ซื้อมาหรอกอาจารย์เกท่านเอาให้ผมแล้วผมมาลองรันดูรันมา2 ปีแล้วตั้งแต่ปี 67มา68 67 68นะครับก็รันมาเรื่อยๆพอหลังๆมา โปรแกรมรันก็มันไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่ มันก็เลยคำนวณ คำนวณไม่ค่อยตรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็เลยมาทำโปรแกรมใหม่นะครับซื้อจากอาจารย์ท่านที่ว่า นะครับเขาว่าโปรแกรมท่านนี้แม่นก็ลองดูฮะ นะครับโปรแกรมรันปี 2569 จะแม่นไหม วิธีทำก็ ทำลงไปให้สมาชิกได้รับชมกันแล้ว งวดประจำวันที่ 17/1/69 เริ่ม ก็เริ่มงวดแรก เริ่ม ครับ เริ่มงวดแรก เลข 9ฮะ สูตรแรกในคลิปนี้หน่วยล่าง PP มาดูหน่วยล่าง BB กันบ้างนะ สูตรใหม่เหมือนกันนะครับ งวดแรกได้เลข 7นะครับพอดอก8 7 7มาที่หลักหน่วย งวดที่2สูตรเลข 7อีกพอดอก3 7สูตรมันชนกันนะครับไม่ใช่สูตรเดียวกันนะแต่มันชนกันมาทั้งหมด5งวด ถูกงวดที่2งวดที่3สูตรได้เลข2ดอก2 2 2ก็มาที่หลักหน่วย2ก็มาที่หลักหน่วย เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูทั้ง2สูตรนะครับว่าสูตร นะครับ มันใช้สูตรเดียวกันไหมทำไมมันได้ตัวเลขเหมือนกัน สมาชิกบางท่านอาจจะงงนะครับ ก็2งวดที่ผ่านมาก็ได้เลข6นะครับ6ครับก็มาที่หลักหน่วย ล่าง ถูก หมดแล้วมั้งนี่ ตัวไฮไลท์สีนี่ ต้องได้เข้าไป ซื้ออีก หมดแล้วจบกันเลยไฮไลท์สีมันหมดเสียแล้ว <laughs> วันนี้บรรยากาศดีดีนะครับ หนาวแต่ไม่ได้หนาวแรงนะครับบรรยากาศเริ่มความหนาวเริ่มลดลงมาทีละน้อยทีละน้อยแต่ก็บรรยากาศดีดีแถวบ้านผมนะครับสกลนครนะครับ ทีนี้มาดู นะครับ มันชนกันตัวไหน งวดนี้ชนกันอีกนะเนี่ย2สูตรเนี่ยเดี๋ยวไฮไลท์ก่อนอันนี้ลืมไฮไลท์ดู นี่อันนี้ตัวไฮไลท์สีตัวไฮไลท์สีตัวนี้ตัวใหม่ ใช้ได้อยู่ ยังไม่ได้ซื้อประหยัดนี่ตัวเก่านำมา ไฮไลท์ ตัวใหม่เมื่อกี้นี้ ตัวนี้ นะครับ หมด <laughs> ใช้ตัวนี้ไปก่อน นะครับ <coughs> งวดเมื่อกี้หวยไม่ถูกไม่มีเงินซื้อรีบขิดไม่มีเงินซื้อตัวไฮไลท์ <laughs> เดี๋ยวงวดนี้เดี๋ยวได้สูตรใหม่มาครับว่าโปรแกรมรันนี่มัน <coughs> แม่นเดี๋ยวดูได้เลข9เหมือนกันนะครับนี่สูตรเดี๋ยวผมจะเทียบสูตรให้ดู2สูตรนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมเขียนก่อน <coughs> ส่วนนี้ก็ได้เลข9เหมือนกันสูตรนี้แหละได้เลข9เหมือนกันนะ แล้วก็งวดแรกเหมือนกันนะเริ่มใช้จริงงวดแรกเหมือนกันงวดประจำวันที่ 17/1/69 นะครับไอ้งวดแรกเหมือนกัน นะ ถ้าต่อไปนี้นะครับถ้าไปถามหาสูตรเก่านี้ ผมไม่มีลงให้นะครับเพราะว่าสูตรเก่ามันหลุดกระจายนะครับทิ้งสูตรส่งท้ายปีทิ้งสูตร ทิ้งโปรแกรมรันเก่าไปหมด เนี่ย อันนี้โปรแกรมรันใหม่ปี 2569 ชนกันที่เลข 9 หลักหน่วยล่างนะครับ2สูตรนะ ทีนี้ผมเทียบให้สูตรให้ดู <coughs> สูตร 1 สูตร 2 นี่ เห็นไหมฮะวิธีทำอันนี้วิธีทำ สูตรที่ 1 อันนี้วิธีทำสูตรที่ 2 ในคลิปนี้นะเห็นไหม ต่างกันนะครับไม่เหมือนกัน นะครับมันแต่มันได้เลข9เหมือนกันวันนี้ผมคิดว่าหน้า9น่าจะมาที่ไม่หลัก10ก็หลักหน่วยนะฮะ เพราะว่า9นี้วิ่ง มาได้ทุกหลัก9ก็ชนอีกเดี๋ยวผมจะลงให้ไปเรื่อยๆสูตรนะครับงวดนี้ผมจะ ทำให้หลายๆสูตรนะครับใครชอบจัดไปฮะ9วางไว้ที่หลักหน่วยล่างเทียบชนกัน2สูตรชน9นะครับหน่วยล่างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ